เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาละครซุปตา 2550 มีฉากที่ทาโร่อวดความขาวแน่นที่ทะเล ก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนอยากจะเป็นปลาเส้น หรือแฟนคลับของทาโร่นะคะ เบื้องหลังฉากนี้เป็นยังไง ไปขยี้จากหนุ่มมีนพีรวิชญ์กันค่ะ
เดี๋ยวตายนะโซดาประคองสติหน่อยนะ
มาเลยครับ รู้สึกว่ามาเป็นปลาเส้นกันเยอะๆครับผมแล้วก็ นอกจากเป็นปลาเส้นแล้วก็เป็นแฟนคลับมีในชีวิตจริงด้วยก็ดีมากๆเลยครับฉากนี้ก็ไปถ่ายที่พัทยาครับถ่ายไม่นานถ่ายแป๊บเดียวถ่ายแค่ประมาณ2 เทค2 คัทครับอ๋อแล้วก็ ที่มันนานอ่ะเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่มันลงไปที่ทะเลด้วยอันนั้นอ่ะจะนานนิดนึงเรื่องแบบเตรียมตัวเรื่องของแบบอุปกรณ์กล้องอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวมีนเองก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ฮะแล้วก็ไม่มีจังหวะเสยผมอะไรเงี้ยที่มันต้องแบบ เอาให้ดูดีอะเนาะก็นั้นก็จะนานนิดหน่อยแต่ไม่นานมากวิดพื้นก่อนเข้าฉากหรือเปล่า นิดๆครับไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยคือเหมือนพอเวลามันกระชั้นเข้ามาเราก็แบบเตรียมตัวไม่ค่อยทันเท่าไหร่แต่ก็ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ <laughs> พี่เคนเขาอยากได้เราแบบลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็ขึ้นมาเหมือนแบบเจมส์บอนด์อะไรอย่างงี้ด้วยไอ้ตรงนั้นแหละที่มันถ่ายยากเพราะว่าลงไปเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่ลึกสักทีจนเราต้องแบบคุกเข่าอ่ะคุกเข่าให้ดูเหมือนน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นนะฮะก็จะ ยากนิดหน่อยฉากนี้น่าจะเป็นฉากที่เขินนะเอางี้ดีกว่าอย่างแรกคือเขินเพราะว่า ต้องเล่นแล้วก็ตรงนั้นน่ะโล่งจริงแต่ตรงข้างๆอ่ะมีคนอะไรที่เขากันไว้เยอะเหมือนกัน สองตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะน่าจะเป็นบทสรุปของทาโร่แล้วแหละว่าโอเคตอนนี้เนี่ยกับลูน่าน่าจะตกลงกันได้เข้าใจกันแล้วแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ทาโร่จะ หาทางยังไง เป็นกำลังใจให้ทาโร่ด้วยนะเป็นปลาเส้นได้ครับ <laughs> ต้อนรับ
ไม่ใช่แค่มีนหรอกค่ะ เชื่อว่าทั้งปลาเส้นและมีนโทรหมายถึงแฟนคลับของมีนเองนะคะ ก็เขินฉากนี้เหมือนกัน เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง